สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง AllaboutGame ทุกเรื่องเกมลงไปที่นี่กับผมแอดมินแชมป์วันนี้เราอยู่ในตอนที่ สี่สิบสี่ ของ Ghost of Tsushima จะเป็นการทำภารกิจรองกันต่อนะครับ อันนี้จะเป็นภารกิจรองของหลวงพี่โนริโอะนะที่ สามในเก้า จะชื่อตอนว่าปีศาจในม่านหมอก ก็คือหลังจากตอนที่แล้วเนี่ยเราช่วยหมอโฮจิไปแล้วอ่ะ แต่ทีเนี้ยคือตอนที่ช่วยหมอโฮจิเนี่ยเราให้หลวงพี่โนริโอะเขาจุดพลุสัญญาณนะ มันกลายเป็นว่าเรียกพวกมองโกให้มาบุกโจมตี แล้วก็คือพวกมองโกเนี่ยมันก็คงเห็นสภาพศพของค่ายที่เราไปช่วยหลวงพี่โนริโอะออก เอ้ย หลวงพี่โฮจิออกมานะครับ ตอนเนี้ยพวกมองโกจะบุกโจมตีที่หมู่บ้านอากาชิมะ ก็คือตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะครับ
Lord Sakai.
โอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปปรึกษากับหลวงพี่โนริโอะแล้วก็ดูว่าเราจะรับมืออย่าง
Thank you again.
ไงนะครับ
It's wrong to answer violence with more violence, Norio.
It's right to prevent more suffering.
If you kill these raiders, others will retaliate.
ก็เดี๋ยวมาดูกัน
Lord Sakai!
What's the problem?
Mongols are gathering nearby, preparing to strike.
We should evacuate to Castle Kaneda.
Evacuate and the Mongols will hunt you down. Not one of you will live to see Kaneda's walls.
But we won't have blood on our hands.
Go tell the village your plan for them, Hoji. I'd like to see that.
Norio, I wish you cared about the Eightfold Path more than others' opinions. First you follow Enjo around, now Lord Sakai. Do you ever think for yourself?
Wash my brother's name from your mouth.
Enough! Norio and I will do the fighting.
Everyone else can go hide.
I refuse to hide. I don't take lives, but I am not a coward.
แหมเอา เอาพี่ชายคนตายนะครับ ก็คือเอนโจ เอนโจนี่เป็นพี่ของโนริโอที่ถูกฆ่าไปแล้ว โห เอามาพูดอย่างนี้ เดี๋ยวจะได้โดนง้าว
I'll scout the village. See what defensive preparations we can make quickly. Gather everyone to you. Ready them to take shelter. One of these rooftops should work.
อ่า ก็คือหลวงพี่ฮอนโจเนี่ย อ่า แกเป็นคนที่แบบ
Everyone,
ว่า
we need you to gather here. Bring your families quickly.
ก็คือเป็นพวกอหิงสานะครับ สันตินิยมไม่ชอบความรุนแรง คือหมายว่า
Please, all of you, gather near me.
คือประมาณว่ายังไงอ่ะ อ่า คือเขาจะไม่ใช้ความรุนแรงเลย แต่ว่าคือมันผิด หมายว่าที่เขาพูดเมื่อกี้ว่าให้เป็นประมาณว่าให้เป็นฝีมือของคนอื่นแทนนะ แทนที่จะเป็นมาตายด้วยน้ำมือเราอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เอาเรื่องมรรคมีองค์แปดมาอ้างอ่ะ เอาเข้าไป โอเค ไปที่หลังคาศูนย์กลางของหมู่บ้าน โอเค ผมนึกว่ามันจะมีอะไรที่มันเชื่อมต่อกันได้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่ตรงนี้ครับ
Keep your people together.
Here, perfect.
อ่า สำรวจวิธีการป้องกันหมู่บ้าน
If we flee into the swamp, people will get lost, separated. Easy prey.
อ่า การหนีไปทางบึงคงไม่ใช่เรื่องฉลาดแน่นอน
No walls. Mongols can strike from any direction.
อ่า ก็เป็นข้อเสียของหมู่บ้านนี้นะครับ ไม่มีกำแพง
A temple. People could hide there.
อ่า ก็คือนั่นเป็นอีกหนึ่งหมู่ เป็นวัด วัดร้างนะตรงนั้น
Incense burners. Add black powder to the incense. Get the smoke nice and dense. Enough to use as cover. Norio and Hochi lead everyone to the temple. I'll deal with the Mongols here. They'll blame me, not the villagers.
โอ้โห เดี๋ยวนะนี่มันหมู่บ้านลมควันนี่หว่า มีกระถางธูปนะตรงเนี้ย นี่คือกระถางธูปของหมู่บ้าน เพราะว่ามันเหมือนว่าเป็น เป็นหมู่บ้านแห่งวัด
My lord, we've gathered everyone.
Take them to the temple.
I won't let you fight alone.
If the Mongols go to the temple, who will protect these people?
I'll do as you ask.
Keep your naginata ready. I'll owe you a jar of sake for putting up with Hochi.
Everyone! Mongols are on the way. Follow me to the temple. The invaders will face the wrath of a samurai.
Please, everyone, do as Norio says. We'll take shelter at the temple.
อ่าโอเค
Quickly, everyone get to the temple. Keep moving.
เดี๋ยวจะเตรียมเผา เตรียมดินระเบิดใส่เอาไว้ เตรียมถ้วยเผากำยาน
Leave no one behind. Get to the temple. Keep moving.
อ่า สองถ้วย โอ้โห เดี๋ยว โอ้ ไม่ ไม่ได้จะเข้าไปครับ จะเก็บเสบียง โห เมืองนี้นี่มันมีมากกว่าหนึ่งกระถางธูป ผมว่ากระถางเดียวก็แย่แล้ว อันนี้ลมควันล่อทั้งเมือง อ่า สาม สี่ ห้า แล้วก็สุดท้าย ก็เดี๋ยวจะให้สายลมนำไป ฝั่งนู้นครับ อ่า เพราะว่าไม่มีกำแพงเมือง สิ่งที่เราต้องทำคือการพราง ตาแทน
Need to find a place at the edge of town to wait.
หาสถานที่รอพวกมองโกล
I can hide in a granary. They're here. Now to light the incense burners. I hope the Mongols like smoke.
อ่า ยิงลูกธนูใส่โคมเพื่อจุดธูปนะครับ อ่า มันคือต้องบอกว่าเป็นลูกธนูไฟ อ๋อ โอเค โอ้ แต่ไม่ทันแล้ว อ่า เดี๋ยวเราคงจะต้องเคลียร์กับเวฟนี้ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแก้ไขกันเร็วๆใน ในกระถางถัดไป อ่า ควันแบบนี้นะครับ เจอเข้าไปคงจะสำลัก ตัวจีนเองก็น่าจะสำลักด้วย อืม ไม่มีใครรอดทั้งนั้น อ่า เราจะจุดกำยานต่อ อ่า มีศัตรูอยู่ทางฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะปีนขึ้น อ่า ตัวหน้าต่างนี้แล้วก็เห็นแล้วนะ กระถางธูปอืม ยักษ์ยังต้องวิ่งหนี โอเค
Better check on Norio and Hoji.
อ่า ดูเหมือนว่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะรีบไปเช็คที่ตัว อ่า ตัววัดเก่าเพื่อดูว่าทั้งหมดยังปลอดภัย แล้วสรุปว่าที่ให้เราจุดธูปมาทั้งหมดนี่คือเราก็ทำไม่สำเร็จนะครับ สุดท้ายก็เป็นการสู้ตรงๆ อ่า จริงๆพี่มีพวกมองโกบุกมาทางฝั่งนี้
Norio!
Lord Sakai!
โอ้ ชาวบ้านโดนนะครับ ดูเหมือนว่า อ่า ลุมเลยครับ หลวงพี่สับเขา สับ โอ้ หลวงพี่ดูเหมือนว่าจะปกป้องชาวบ้านไม่สำเร็จหรือเปล่า อ่า นี่หลวงพี่ฮอนโจนี่นะ อื้อหือ เดี๋ยวนะ อุ๊ย ทำไมคุยไม่ได้
What happened, Norio?
I was fighting. A Mongol snuck up behind me. Hochi threw himself at a blow meant for me.
You're both braver than many samurai I've known.
I didn't know he was behind me until I heard him cry out. By the time I turned around, he was dead.
It's not your fault. Norio?
Every time they lifted the cover on the pit, the daylight would blind us. This time, one of them stank like sake. I felt their hands pull me up, but my brother threw himself at them. He was starving, wounded, but he fought them. He fought them so hard.
Norio, you don't have to.
Yes, I do. They gave up on me and took Enjo. They took my brother. Everyone who rode south from Cedar Temple. All gone. Except me. They deserve to live. I'm the one who should be dead.
I thought the same thing after Komoda. Many times.
I don't know why we survived, Norio. But we did. And these people are counting on us. We're all they have. The people of Akashima are alive because of you. Don't forget that. Because they won't.
โหก็เป็นเรื่องราวเบื้องหลังนะว่าแบบคือเหมือนว่าชะตากรรมของหลวงพี่โนริโอเนี่ยคล้ายๆกับเราเลยนะคือแบบ คือบางทีเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราถึงรอดชีวิตมาจากเหตุการณ์อะไรแบบนี้ได้นะครับแต่คือการที่เรารอดมามันน่าจะมีความหมายเพื่อ ให้เราทำอะไรบางอย่างนะ โอเคแล้วก็เป็นการเสียชีวิตไปของหลวงพี่ฮอนโจที่มารับดาบของพวกมองโกแทนนะในขณะที่ว่าหลวงพี่โนริโอเนี่ยไม่ทันรู้ตัวโอเคแต่ว่าเรื่องราวของหลวงพี่โนริโอเนี่ยเราเพิ่งเดินทางมาแค่สามในเก้ายังเหลืออีก หกนะครับ โอเคยังไงเดี๋ยวเราจะ กลับมาต่อกันในเรื่องของหลวงพี่ฮอนโจเนี่ยอีกทีกันทีหลังนะโอเคภารกิจ รองถัดไป ของเราน่าจะ อ่า เป็นท่านน้ายูริโกะนะครับโอเคยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่รับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันอีกทีไวๆในในเรื่องของท่านน้ายูริโกะก็คือ พี่เลี้ยงของเรานั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันนะครับโอเคตอนนี้แอดมินแชมป์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
AllaboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่